ครับ
พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมรับปุ๋ยฟรีด้านนี้ครับผม เปลี่ยนไล่ได้
คือจะพอได้ปุ๋ยแล้วครับวันนี้คือจะไปไกลแล้วครับโอ้บูธเพิ่นแนะนำดีมากแล้วครับวันนี้นี่ใครสนใจก็มาบูธนี่นะครับเรื่องนี้นี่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 
มาทางนี้เลยค่ะมา
นี่นี่ นี่นี่ครับ
ลงทะเบียนแจกของที่ระลึกค่ะมีปฏิทินนี่เลยค่ะ
นี่แหละครับ นี่แหละครับนี่
แจกปุ๋ยฟรีค่ะ
นี่แจกปุ๋ยฟรีนะครับเด้อผู้ใดนี่นะครับโปรโมท
ใช่ค่ะ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยค่ะ add ไลน์ค่ะ มาแจกปุ๋ยฟรี 500 กรัม
เดี๋ยวผมจะบอกไปทางวิไลผมเด้อให้ไปแจกปุ๋ยดิ
มาเลยจ้า
แนะนำหน่อยเผื่อใครดูเข้ามาดูแนะนำหนะครับ
ช่องอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นช่องของคุณครูนี่แหละครับเพจ
อ๋อช่องของคุณครูมีชื่อช่องไหมคะคุณครู
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่งานเกษตรอิสานใต้ค่ะ แล้วก็อยู่มหาแสงด้วยอยู่ที่บูธของยันม่านะคะ
ยันม่าครับ
ใช่ค่ะเผื่อว่าถ้าอยากได้แท็กเตอร์รุ่นไหนนะคะ
ครับ
จะบอกว่า
ครับ โอ
วัน้นี้นะคะมีแท็กเตอร์หลายรุ่นมากเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูแท็กเตอร์ค่ะ
ครับ
มาดูนี่ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแจกให้เลยมา add ไลน์นะคะ
อ่า
add ไลน์เป็นเพื่อนนะคะ กับทางยันม่ายันม่าแฟมิลี่ไทยแลนด์แล้วก็เอาไปเลย
อ่า อ่า
add ปุ๊บรับปั๊บ add ปั๊บรับปุ๊บนะคะใช่เลยค่ะ 500 กรัมค่ะรับไปเลย
ปุ๊บ อ่า อ่า โอ้โห present ดีมากเลยเนี่ย
ใช่ ข้างในมาลงทะเบียนมีปฏิทินด้วยนะคะ
ปฏิทินด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จัดให้จัดเต็มมาก
ยันมาใช่ไหม
ยันม่าค่ะ
โอ้โหถึงวันไหนครับยันมานี่
มาทุกวันนะคะจนถึงวันที่เท่าไหร่นะ25ใช่ไหมคะหมดงานใช่ค่ะ
25 ใช่ไหมอ๋อ คนที่พูดก็อยู่ถึงวัน25ใช่ไหม
อะไรนะคะ
คนที่พูดก็ถึงวันที่25ใช่ไหม
สวยไม่ซ้ำจำไม่ได้แน่นอนค่ะบอกได้เลย มาใหม่ก็หน้าใหม่นะคะ
แล้วครับมาใหม่ก็หน้าใหม่
ใช่ค่ะมาใหม่ก็หน้าใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้ยังอยู่ไหม
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้อยู่ไหม
บูธอยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่เนาะ
อยู่แน่นอนอยู่ทุกวันค่ะ รอคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
รอคุณผู้ชมนะคะ นะยังไงลงทะเบียนแล้วก็มารับปฏิทินแล้วก็มารับปุ๋ยวันนี้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะแล้วก็ออกรถแท็กเตอร์ทุกคันฟรีทองคำค่ะ
โอ้ฟรีทองคำด้วย
ใช่ค่ะ
กี่บาทครับผม
ฟรีทองคำค่ะนะยังบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ยังไงจะบอกก็ต่อเมื่อจองค่ะดังนั้นนะคะถ้าอยากรู้ต้องจองก่อน
อ๋อ ใช่ไหมโอ้ ต้องบอกได้คือตอนจอง
ใช่ค่ะถ้าอยากรู้จอ้งก่อนค่ะได้ทองแน่นอนนะคะ
โอ อ๋อได้ทองได้ทอง
ทองแท้ที่ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดแน่นอน
ทองแท้แน่นอน
ทองแท้แน่นอนไม่ลอกไม่ดำ
กับบูธของ
ของบูธยันม่าค่ะ
ยันมาโอ
ใช่ค่ะมาให้ถูกนะคะในโซนแท็กเตอร์นี่แหละบูธยันม่า
้ แท็กเตอร์บูธยันมานะครับยังไง
สีแดงๆเลยค่ะ
ก็ขอฝากบูธยันมาด้วยครับอันนี้สินค้าคือขายเลยนะครับ
ขายแท็กเตอร์ค่ะ
ขายแท็กเตอร์เนาะแล้วก็แถมปุ๋ยด้วยไปเกษตร
เพื่อการเกษตร
มีรถขุดด้วยนะฮะ
มีรถขุด
มีรถขุดด้วย
ใช่ค่ะมีหมดเลยไปดูไหมหนูพาไปดู
โอ้ มีหมดเลย มีหมดเลย
มาค่ะ
มีหมดเลยครับโอ้เอาได้โอเค
มาค่ะมาชมค่ะ
โอเคแล้วครับเรามีพรีเซนเตอร์แล้ววันนี้ครับ
นี่ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้แท็กเตอร์นะคะโซลอส
ครับครับผม
บอกเลยว่าถ้าทำเกษตรนะ
ครับ
คันนี้คุ้มนะคะเนี่ย
ครับ ครับผม
แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมค่ะนี่มาดูอีกคันหนึ่งค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้
มาดูค่ะอันนี้เป็นแท็กเตอร์
นี่แหละครับน้องเป็นก็ present ดีมากเลยครับ
นี่เลยค่ะสวยไหมคะ
บอกไป คุณครูนะครับแล้วก็
สวยไหมคะคุณผู้ชม
สวยครับผม
คนขายนี่แหละค่ะสวย
โอ้เขาตอบว่าสวยสวยก็เขาว่าสวยครับโอ้
ไม่แต่ยันม่าสวยจริงๆทุกคันค่ะ แล้ว
ใช่ใช่
ภาพดีแล้วเอามาดูค่ะ
โอ้โห
อันนี้คันใหญ่ค่ะ
ครับครับครับ
รถขุดรถขุด
ครับ
รถขุดฝั่งนี้ค่ะ
รถขุดฝั่งนี้เอาตามนะครับ เราพรีเซนเตอร์แล้วครับ ตามไปแล้วครับนะครับ คนไหนสนใจนะครับ คุณครูนะครับ นักกีฬาฟุตบอลนะครับนี่ครับแมคโครนะครับนี่โอ้โห
ตู้แอร์ค่ะ
โอ้โห
รถขุดตู้แอร์ค่ะ
นี่แหละครับแมคโครแล้วครับนี่แหละแมคโครใหญ่แล้วครับ ผม
นี่เลยค่ะ
ไหนครับ
ยันม่าเท่านั้นค่ะ
ตู้แอร์ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นตู้แอร์ใช่ไหม
ตู้แอร์ค่ะ
อ๋อใช่แอร์
เกษตรเดี๋ยวนี้ไม่ตากตำแล้วค่ะอย่าเข้าใจผิด
โอ้
เห็นไหมคะ
คันนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้ล้านนิดๆ
ล้านนิดๆใช่ไหม
แม่นค่ะเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้แบบว่าบ่ต้องฮ้อนแล้วทุกมื้อนี้
โอ้ แม่นบ่
คนทำนาก็สามารถผิวสวยได้ค่ะ
โอ้ ชัดเจนเลยครับพรีเซนเตอร์เนี่ยชัดเจนเลยครับผม ผมหนีบอกแล้วครับเพราะจะย่างไปแล้วจะควักมือมาสุดยอดเลย
รถขุดค่ะ
ครับผม
คันใหญ่ขึ้น
เออ
อันนี้คันใหญ่ขึ้น
คันใหญ่ขึ้น อันนั้นล้าน 4อันนี้ล้าน 8
ใช่
โอ้
คันใหญ่ขึ้นค่ะดูกันขนาด
อันนี้ถามเผื่อคนสนใจว่ามันจองไงจองดาวน์หรือจ่ายเงินสด ขั้นตอน
จะบอกว่าฟรีดาวน์จองไม่ต้องใช้เงินเลยทะเบียนจองยังไม่หมดนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจองแล้วได้ทองคำทุกคันยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดอีกอ่ะสำหรับลูกค้าเนี่ยตอนนี้ฟรีดาวน์ 20%ผู้นำชุมชนเอาไปเลย 30%
ผู้นำชุมชน 30%
จัดไปค่ะแล้วก็ตีเทิร์นทุกยี่ห้อ
โอ้ ตีเทิร์นทุกยี่ห้อด้วย
ลูกค้าเก่าฟรีดาวน์สูงสุด 50%
50%
แล้วก็มือสองค่ะก็ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์อีก
ใช่แล้วค่ะนะคะทองคำทุกคันในงานนะคะ
โอ้โห โอ้ดีจริง
และในงานเนี่ยแถมทองเอาไปให้ที่บ้านลูกค้าเก็บเอกสารที่บ้านลูกค้าตอนคุยละเอียดได้เลยเอาไปให้เลย แล้วก็อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ
ๆ ต้องรีบมาใช่ไหม
ต้องรีบมา
ต้องรีบมา โอ้
รีบมาค่ะมาให้ได้เพราะว่า
โอ้ยันม่านะครับ
อีสานใต้นะคะ
ครับผม
ปีหนึ่งครั้งถึงวันที่ 25 นะคะ
ครับผม
วันนี้เพิ่งไม่กี่วันนะเมื่อวานวันแรกนะวันนี้วันที่2นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเจอกันได้ค่ะรับรองว่าในงานเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ครับผม
มารับปุ๋ยนะคะ
ได้ครับผมยังไงก็ขอบคุณบูยันมากครับผมเดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปสั้นๆ ลงใน YouTube กับ TikTok ให้อีกครับ
ขอบคุณมากๆ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะจากรวมสินไทยนะคะ
ครับ ครับผมมีเด็กไปฝึกงานที่รวมสินไทยอยู่
ใช่ไหมคะ
ครับผมยังไงก็
มีหลายสาขาเลยฝากสาขาอีกหน่อย
ใช่ใช่ ครับผม
สาขาเมือง สาขาเดชอุดม สาขาตระการพืชผลเมืองใหม่นาจะหลวยม่วง
ครับ
30ศรีสะเกษอำเภอเมืองนะคะ เป็นจรัสขุขันธ์ภูสิงห์ค่ะ
โอ้เยอะจริง ๆ นะครับนี่รวมสินไทยเซ็นเตอร์นะครับ
นี่เลยนะคะ
สุดยอดแล้วครับ
มีไฟแนนซ์ของเราด้วย
มีไฟแนนซ์อีก
แคปิตอลไทยแลนด์
โอ้โห
มาครับเป็นบริษัท YCP นี่คืออะไรครับ
สุดยอดแล้วครับ
YCP เนี่ย
สำหรับพรีเซนเตอร์คนนี้ครับ สุดยอดจริงครับต้องมาแล้วครับ ยันม่าครับ ขอบคุณครับ
เองด้วยนะฮะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับก็